เรามาเริ่มต้นเลยนะคะ แน่นอนทุกท่านตอนเปิดโปรแกรม Power X เปิด Excel นะคะ เปิด Excel มันก็จะขึ้นมาแบบโล่งๆแบบนี้นะคะ คราวนี้เนี่ยแล้ว Power Query อยู่ที่ไหน <laughs> นะคะ บางทีทุกท่านอาจจะแบบงงๆว่า แล้วปุ่ม Power Query อยู่ไหน กดทุกๆเมนูด้านบนแล้วเนี่ยไม่มีเกิดขึ้นเลยทีเดียวคำว่า Power Query นะคะ ดังนั้นเนี่ย Power Query จะเกิดขึ้นได้เมื่อมี Data นะคะ โดยที่จากภาพนี้นะคะ จะสังเกตได้ว่าสุดาก็ลองพิมพ์ในส่วนของชื่อคน แล้วก็กลุ่มที่สุดาให้ คนเหล่านั้นอยู่ตามกลุ่มต่างๆนะคะ เมื่อเราทำการ เติมข้อมูลแบบนี้ลงไปเรียบร้อยแล้ว หรือเราจะเก็ตข้อมูลจากไฟล์ก็ได้นะคะ เราก็จะ สำหรับหน้านี้นะคะ ก็คือจะเป็นรูปแบบของการเก็ตข้อมูลจากไฟล์นะคะ จากเมื่อกี้นี้ที่เราเติมข้อมูลไปอาจจะเซฟแล้วก็เก็ตข้อมูลจากไฟล์ แล้วก็ เลือกที่ในส่วนของเมนูด้านบนที่เป็นคำว่า data นะคะ แล้วก็เราก็จะไปในส่วนของตัว get data แล้วก็เลือก from file นะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการ โหลดในส่วนของการเปิดใช้งาน Power Query นะคะ ด้วยการคลิกปุ่มคำว่า transform data นะคะคำว่า transform data แล้วก็ในส่วนของ เมื่อเรากดคลิก transform data นะคะ ก็จะเข้าสู่หน้า Power Query ทันทีนะคะ ทุกคนจะได้เห็นเป็นหน้านี้ แต่ถ้าเกิดสมมุติทุกท่านนะคะ กดโหลด กดคำว่าโหลดเนอะซึ่งอยู่ก่อนหน้า transform data เนอะ อันเนี้ยมันก็จะเป็นการที่จะโหลดข้อมูลเข้าในส่วนของไฟล์ Excel อย่างเดียวนะคะ แต่จะยังไม่ได้มีการแก้ไขใดๆนะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราจะเริ่มใช้งานเพื่อที่จะ transform data ใน Power Query ต้องกดที่ปุ่ม transform นะคะ พอเรากดปุ่ม transform ปุ๊บนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอหลักของ Power Query ซึ่งถ้าเกิดทุกท่านเข้ามาเห็นหน้าจอนี้แล้วเนี่ย ตรงหัวมุมด้านบนนะคะของตัวไฟล์จะมี ของตัวหน้าจอนะคะ จะเขียนว่าเป็น Power Query Editor ตอนนี้ทุกท่านก็จะรู้แล้วว่าฉันอยู่ใน ส่วนของ เครื่องมือ Power Query แล้วนะคะ ซึ่งใน Power Query นะคะก็ มีส่วนต่างๆประกอบมากมาย เดี๋ยวจะขออนุญาตอธิบายต่อไปนะคะ กับอีกแบบหนึ่งถ้าเกิดทุกท่านไม่ได้มีการ get จากไฟล์นะคะ แต่ทุกท่านมีการพิมพ์ใส่ในส่วนของตัวตารางเนาะ แล้วต้องการที่จะใช้ Power Query เลยนะคะ อย่างทันที เราก็คือจะไปที่ในส่วนของตัวเมนู Data นะคะ แล้วก็ไปที่ ไอคอนนะคะ ที่เขียนว่า from table slash range นะคะ พอเราคลิกไปปุ๊บ นะคะ ก็จะ มีการให้เลือกขอบเขตว่าตรง table ที่เราจะเลือกเนี่ยจะเป็นช่วงไหนถึงช่วงไหนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเข้าสู่หน้าของตัว Power Query เช่นกันค่ะ ดังนั้นตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าในส่วนของการเข้าถึง Power Query ก็จะมี 2 แบบนะคะ คือแบบแรกก็คือจะเป็นการ get data นะคะ แบบที่ 2 ก็คือจะเป็นจาก table นะคะ แล้วก็ เรามาดูในส่วนต่างๆนะคะของหน้า Power Query Editor นะคะ ส่วนแรกเลยอะค่ะ ก็จะเป็นส่วน menu bar นะคะ ที่จะประกอบไปด้วยเมนูหลัก ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Home เมนู Transform เมนู Add Column นะคะ แล้วก็เมนู View นะคะ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดในหน้าถัดไปนะคะ ส่วนต่อมานะคะก็คือในส่วนของตัว ส่วนที่ 2 นะคะ ทางด้านซ้ายมือของทุกท่านนะคะ ก็จะเป็นส่วน Query ที่แสดง Source Data หรือแหล่งข้อมูลที่เราไปนำมานะคะ แล้วก็ส่วนที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นส่วนของ Query Setting นะคะ ซึ่งจะแสดงชื่อ Data Model นะคะ รวมไปถึงขั้นตอนที่ผ่านมาที่เรามีการทำ Query ไปนะคะ ซึ่งในส่วนของชื่อ Data Model ที่ว่านะคะ มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ ดังชื่อนี้เนี่ยสามารถจะพิมพ์เปลี่ยนแปลงได้นะคะ แล้วเวลามันจะมีผลตอนที่เวลาเราโหลดข้อมูลเข้าสู่ไฟล์ Excel หรือเข้าสู่ตัว Pivot Table Pivot Chart หรือตัว Connect ต่างๆนะคะ ชื่อนี้จะติดตามไปนะคะ ดังนั้นเราก็จะสามารถจะ edit ได้เช่นเดียวกัน คราวนี้ เมื่อเวลาเราทำการ transform เรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่เราต้องทำต่อมาก็คือเรื่องของการ close and load นะคะ ซึ่งการ close and load เนี่ยก็จะเป็นการโหลดข้อมูลนะคะ ไปสู่ แหล่งที่เราจะเอาไปใช้งานต่อไปนะคะ ซึ่งเมื่อกี้นี้สุริดาก็ได้นำเรียนในส่วนของการโหลดแล้วว่าเราสามารถที่จะนำข้อมูลนะคะ import data ไปที่ตัวตาราง Excel เดิม ตาราง Excel ใหม่นะคะ หรือว่าจะโหลดไปอยู่ในรูปแบบเป็นตาราง pivot table pivot chart หรือว่าเป็นในส่วนของการ create connection ว่ากันไปค่ะ คราวนี้นะคะ ตอนนี้ทุกท่านน่าจะเริ่มคุ้นคุ้นเคยเคยกับในส่วนของตัว Power Query Editor นะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะไปที่ในส่วนของตัว อีกนิดนึงนะคะ <laughs> ค่ะ ก็คือว่าหลังจากที่เมื่อกี้ขออนุญาตเป็นหน้าจอของหลังจากที่สุริดานะคะ เติมชื่อและกลุ่มไปเนาะแล้วก็เปิดด้วยตัว Power Query หลังจากนั้นนะคะตัว Power Query ที่เรา close and load แล้วเนี่ย จะสังเกตได้ว่าตารางจะมีรูปแบบที่เปลี่ยนไปนิดนึงมีสีสันเรื่องของตัว table design นะคะ แล้วก็จะมีตัวแถบนี้ขึ้นมาตลอดนะคะ เรื่องของตัว query and connection นะคะ ซึ่งเมื่อเราทำการกดในส่วนของ query กับ connection ตรงนี้นะคะ คลิกขวา refresh นะคะ ก็จะเป็นการอัปเดตข้อมูล โดยที่อย่างเมื่อกี้นี้ทุกท่านจะสังเกตได้ว่าจะเป็นชื่อคนสุดท้ายคือคุณอลิซาเบธนะคะ ถ้าเกิดสุริดาเติมเป็นคุณอลิสาแอปเปิลนะคะ แล้วกด refresh นะคะ ตัวข้อมูลนะคะ ก็จะมีการอัปเดตทันทีนะคะ อัปเดตทันที คราวนี้ในส่วนของขออนุญาตไปต่ออีกนิดนึงนะคะ ก็คือเมื่อกี้นี้ในส่วนของที่เราเข้าสู่ Power Query Editor เนี่ย มันก็จะมีเมนูหลัก ซึ่งในเมนูหลักก็จะมีเมนูย่อยๆนะคะ ที่สำคัญนะคะ เป็น 4 เมนูย่อยด้วยกันค่ะ ที่สุดาขออนุญาตที่จะ นำออกมานะคะ เพื่อให้ทุกท่านดูอย่าง ละเอียดอีกนิดนึงนะคะ ก็คือเริ่มแรกเลยเนี่ยเมนู Home นะคะ ในเมนู Home เนี่ยก็จะเป็นการสรุปตัว เครื่องมือนะคะที่อยู่ทั้งใน Transform ต่างๆนะคะ ที่จำเป็นและสำคัญนะคะ เอาขึ้นมานะคะ เนื่องจากเป็นตัวที่ใช้บ่อยนั่นเอง รวมไปถึงในส่วนของการที่เรามีการดึงข้อมูลจากแหล่งต่างๆนะคะ เขาก็จะมีรองรับตรงนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยสมมุติว่าถ้าเรามีการ นอกจาก Excel ที่เรา get data มาแล้วเนี่ย แต่เรามีข้อมูลอื่นๆ เราสามารถไปที่ในส่วนของตัว new source ได้นะคะ หรือดู source ที่เราเพิ่งโหลดเข้ามาก็ได้นะคะ หรือจะเขียนข้อมูลใหม่เข้าไปเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ ด้วยตัวข้อมูลที่อยู่ในเมนู Home ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ที่สุดาได้มีเมาส์ลากมาตรงนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของตัวเมนู sub เมนูต่อมานะคะ ก็คือพอเราคลิกไปที่แท็บ Transform แท็บ Transform นะคะ ก็จะเป็นตัวการจัดเตรียมข้อมูลหรือการทำความสะอาดข้อมูลนะคะ โดยถ้าเกิดทุกท่านสังเกตนะคะ ในส่วนของข้อความด้านล่างนะคะ มันจะเป็นการบอกว่า transform ส่วนไหนนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เรื่องของตัว transform ด้วย table นะคะ ก็จะมีกลุ่มเครื่องมือไม่ว่าจะเป็นการทำ group by การใช้ตัวรายการแรกนะคะ มาเป็นหัวตาราง หรือการทำ transpose reverse นะคะ หรือการนับจำนวนแถวก็ตามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการ transform ด้วย แบบ table นะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นคอลัมน์อื่นๆนะคะ ก็จะมีกลุ่มเครื่องมือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการ กำหนด data type นะคะ ในแต่ละคอลัมน์ หรือว่าจะเป็นการ replace ค่าในแต่ละคอลัมน์ หรือการทำ pivot unpivot นะคะ หรือเป็นการ fill rename ต่างๆ เนี่ย ก็จะอยู่ในเครื่องมือในกลุ่มนี้ ต่อมานะคะ ถ้าเกิดเป็นการบริหารจัดการเรื่องของ text ที่อยู่ในคอลัมน์นะคะ ถ้าเกิดสังเกต any column กับ text column จะแตกต่างกันตรงที่ว่า ถ้าเกิดเป็น any column เนี่ยก็คือจะรวมในทุกๆ รูปแบบนะคะ ไม่ว่าคอลัมน์นั้นจะมี data type เป็นอะไร แต่ถ้าเกิดเป็น text column นะคะ อันนี้ต้องเป็นใน data type ที่เป็น text เท่านั้นนะคะ ถึงจะมีการจัดการเรื่องของการ split column การจัด format นะคะ เรื่องของตัวอักษร ตัวใหญ่ตัวเล็กว่ากันไป หรือว่าในส่วนของการทำ merge column การ extract นะคะต่างๆ แล้วก็ในส่วนของตัวคอลัมน์ที่มีการ transform นะคะ ในรูปแบบของ number อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเครื่องมือนะคะ ที่จะมีในส่วนของกลุ่มที่เป็นเรื่องของเครื่องมือทางสถิตินะคะ เครื่องมือ Standard เกี่ยวกับการคำนวณ หรือว่าเรื่องมือทางวิทยาศาสตร์ต่างๆนะคะ ก็จะมีอยู่ในกลุ่มนี้ แล้วก็ถ้าเกิดคอลัมน์เป็นในเรื่องของเวลานะคะ เราก็จะมาในส่วนของตัวเครื่องมือเรื่องของตัววันเวลานะคะ แล้วก็ช่วงระยะเวลา แล้วก็สุดท้ายนะคะ ถ้าเกิดข้อมูลเป็นในส่วนของตัว structure นะคะ ก็จะมีกลุ่มเครื่องมือนะคะ เรื่องของการทำ expand aggregation นะคะ แล้วก็เรื่องของ การ extract value ต่างๆนะคะ แบบ structure ตรงนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยในการทำ transform นะคะ ขอย้ำนิดนึงว่าเป็นการ transform ที่อยู่ภายในตารางหรือภายในคอลัมน์นั้นเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปอีกเมนูหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เราไป Home และเราไป transform และเราต่อด้วย add column การ add column นะคะ ก็คือการสร้างคอลัมน์ใหม่นั่นเองค่ะ ดังนั้นแสดงว่าถ้าเกิดแหล่งข้อมูลของเราเนี่ยเราเดิมเรามีอยู่ 2 คอลัมน์เหมือนเมื่อกี้นี้นะคะ ยกตัวอย่างก็คือมีชื่อกับมีกลุ่ม ถ้าเราคลิกในส่วนของเครื่องมือที่เป็นตัว add column นะคะ ก็จะเกิดในส่วนของตัวคอลัมน์ใหม่ขึ้นมา ซึ่งในการทำงานของเขาอะค่ะ ก็จะมีในส่วนของการที่เราจะ ทำการสร้างคอลัมน์ใหม่แบบใดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบที่ให้ Power Query คิดให้ไหม แล้วเราเลือกนะว่าเอาแบบไหนดี หรือว่าจะเป็นการ custom column ที่เราอาจจะเขียนโปรแกรม หรือว่าอาจจะ generate มาเอง แล้วก็รวมไปถึง condition column ที่เป็นการเลือกเงื่อนไขจากคอลัมน์ที่มีอยู่นะคะ แล้วก็ generate ออกมา หรือการทำ index หรือว่าการทำ duplicate column เดิมนะคะ แต่ถ้าเกิดการ add column ใหม่มาจาก text นะคะ อันนี้ก็จะมีตัวเครื่องมือนะคะ ที่ทุกท่านจะสังเกตได้ว่าคล้ายๆกับ transform เลย แต่ในส่วนของการทำแบบ add column ข้อมูลเก่ายังอยู่ คอลัมน์เดิมยังอยู่นะคะ แล้วเราก็ add column ใหม่นั่นเองนะคะ รวมไปถึง from number แล้วก็ from date time ด้วยเนาะ ดังนั้นเนี่ย add column นะคะจำง่ายๆเลยค่ะ คลิกมาที่เมนู add column จะต้องได้คอลัมน์ใหม่ตลอดนะคะ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายในส่วนของตัวเมนู view นะคะ ซึ่งอยู่ภายใต้เมนูใหญ่เนี่ย อันนี้จะเป็นตัวคล้ายๆกับมุมมองนะคะของตอนที่เราใช้ตัว Power Query Editor นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Formula Bar นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นการโชว์ช่องของตัวสูตรของโปรแกรม M Code นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อว่า M Code เป็นอย่างไรนะคะ รวมไปถึงตัวการโชว์ White Space นะคะ ในกรณีที่ ข้อมูลนะคะไม่ได้มีการชิดซ้ายหรือมีช่องว่างหรืออะไรเงี้ยค่ะ ตรงนี้จะเป็นตัวช่วยให้เห็นภาพอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็เรื่องของตัว Column Quality นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยในการดูคุณภาพของตัวข้อมูลนะคะ ว่าข้อมูลนั้นสมบูรณ์ 100%หรือไม่ หรือมี Error อะไรที่เราจะต้องจัดการนะคะ ตรงนี้เขาก็จะช่วยให้เราสามารถเห็นได้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ในส่วนของตัว View นะคะ ก็จะมีเรื่องของตัว Advanced Editor ซึ่งก็จะเป็นการเข้าสู่ตัว โค้ดนะคะของตัว Power Query ที่เราสามารถจะสำหรับคนที่ถนัดเขียนโค้ดก็จะไปที่ Advanced Editor นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของตัว Dependency นะคะ คราวนี้นะคะเรื่องของชนิดของข้อมูลนะคะเมื่อกี้สุริดาก็มีการได้บอกไปว่าในส่วนของตัว transform ในส่วนของ add column เนี่ยเขาก็จะมีเครื่องมือที่ขึ้นอยู่กับชนิดของตัวข้อมูลเนาะ ซึ่งในส่วนของชนิดแรกอะค่ะก็จะเป็นเรื่องของตัว number สำหรับ number ใน Excel นะคะหรือในส่วนของตัว Microsoft ก็จะมีในส่วนของตัวเครื่องมือต่างๆนะคะไม่ ชนิดของข้อมูลที่เป็นในรูปแบบของตัวเลขนะคะ ซึ่งในตัวเลขนะคะก็จะแบ่งออกเป็นในส่วนของตัวเลขแบบ ทศนิยมนะคะ ก็คือ จะเป็นตัว เวลาเราเลือกนะคะเราก็จะเลือกเป็นตัวทศนิยมตรงนี้นะคะ แล้วก็ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือจะไม่จำกัดตำแหน่งทศนิยมแล้วก็ไม่ปัดเศษนะคะ ส่วนถ้าเกิดเราเป็นแบบ currency นะคะ อันนี้ก็จะมีจำนวนทศนิยมที่ตายตัวนะคะ แล้วก็จะปัดเศษตามที่จำนวนทศนิยมกำหนดไว้ ส่วน whole number นะคะ ก็จะเป็นตัวค่าการแสดงค่าแบบจำนวนเต็มนะคะ แล้วก็ percentile เป็นแบบเปอร์เซ็นต์ไทนะคะ ก็จะแสดงเป็นแบบเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ในกลุ่มที่2นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มของตัววันที่นะคะ ถ้าเกิดเราเลือกเป็น date time เลยเนี่ยก็จะโชว์ใน pattern ของตัววันที่ที่เป็นวันเดือนปี แล้วก็เวลาที่เป็นชั่วโมงนาทีวินาทีนะคะ ส่วนในส่วนของถ้าเราเลือกแบบเดทเฉยๆ อันนี้เนี่ยก็คือจะแสดงเฉพาะวันที่เท่านั้น แล้วก็ถ้าเกิดเราเลือกเป็นแบบ time นะคะ ก็จะแสดงเฉพาะเวลานะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราเลือกเป็นแบบ date time zone นะคะ อันนี้ก็จะเป็นดูข้อมูลโซนเวลาที่เรามีการใช้งานนะคะ แล้วก็เรื่องของ duration อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวระยะเวลานะคะ คราวนี้ ในอีก 3 ชนิดข้อมูลสุดท้ายนะคะ คือเรื่องของ text นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ข้อมูลที่เป็นตัวอักษรนะคะ ซึ่งจะไม่สามารถนำไปคำนวณได้นะคะ แต่ว่าจะนับเป็นจำนวนเขาได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็น true false อันนี้จะเป็นลักษณะของ boolean นะคะ ก็คือจะเป็นค่าจริง true หรือ false เท่านั้นนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ binary นะคะ ที่จะแสดงข้อมูลเป็นค่ารหัสอักษร สำหรับในวันนี้นะคะที่เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ แล้วก็ สุริดาสรุปรวบมาให้เนี่ย ก็จะมีอยู่ 10 รูปแบบด้วยกันนะคะสำหรับตอนนี้คิดว่าทุกท่านน่าจะมีการโหลด ตัวไฟล์ตั้งต้นนะคะ ที่เราจะมาทำเวิร์กช็อปไปพร้อมๆกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเดี๋ยวยังไงทุกๆการทำแต่ละเวิร์กช็อปนะคะ1-10 นะคะสุริดาจะมีสรุปให้ทุกท่านได้ดูอีกทีหนึ่งด้วยนะคะ